สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมช่อง Stocky Investor นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาอธิบายกับดักหุ้นที่ ROE สูงนะครับ ที่จริงคลิปเนี่ยครับผมได้ทำการอธิบายไปแล้วแหละ แต่ว่าทีนี้คลิปที่ปล่อยออกไปเนี่ยมันเป็นมีแค่เสียงนะครับ คือไม่ได้มีภาพเนาะ ทีนี้ก็มีเพื่อนถามเข้ามานะครับว่า แบบสงสัยเข้ามานะครับว่าไอ้ที่อธิบายครับมันหมายความว่าอะไร ก็คือเดี๋ยววันนี้จะอธิบายเป็นภาพให้นะครับ แล้วก็จะขึ้นสไลด์ให้ด้วย ก็หัวข้อในวันนี้นะครับ ที่พูดก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อหลักๆนะครับ โดยที่หัวข้อแรกเนี่ยก็คือเวลาหุ้นที่ ROE สูงเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของหนี้สินด้วยนะครับ ที่ ROE หุ้นตัวนั้นสูงเนี่ยมันเกิดจากหนี้สินที่สูงหรือเปล่านะครับ แล้วก็หัวข้อที่2เนี่ย ROE ที่สูงเนี่ยมันสูงต่อเนื่องมาหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเพิ่งมาสูงแค่บางไตรมาสหรือว่าบางปีเท่านั้นนะครับ อาจจะเกิดจากกำไรพิเศษหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันนะครับ ทีนี้ในหัวข้อที่3น่ะก็คือตัว ROE ที่สูงเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์เลยนะครับ ถ้าหุ้นตัวนั้นเนี่ยจ่ายปันผลออกมาเกือบ 100% นะครับ หรือว่า payout ratio เนี่ยค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่หัวข้อแรกก่อนนะครับ ตัวหนี้สินสูงเนี่ยเขาดูกันยังไงนะครับ ก็ขั้นแรกเลยนะครับ ก็ผมจะเปิดไปที่ตัวหน้าเว็บไซต์ ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็พิมพ์ตรงคำว่า get quote ตรงขวามือนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า F Smart นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างหุ้นเฉยๆนะครับ ผมจะเอาตัวนี้มาอธิบายนะ เพราะว่าผมจำได้ว่าหุ้นตัวนี้มีปันผลค่อนข้างสูง แล้วก็ ROE ค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ได้เป็นการเชียร์ซื้อหุ้นตัวนี้หรือว่าขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ในส่วนของที่ตอนแรกพอพิมพ์ชื่อมาเนาะ มันก็จะมาหน้านี้ แล้วก็กดไปที่ตัวงบการเงินผลประกอบการนะครับ ทีนี้ก็เลื่อนลงมาดูนะครับ ในส่วนของ ROE ที่เราสนใจนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรทัดนี้นะครับ ผมซูมก่อน ซึ่ง ROE ของบริษัทเนี่ยก็นับตั้งแต่ ปี 2561 นะครับ จะมี ROE อยู่ในระดับที่ 45 นะครับ ปี 62 อยู่ที่ 45 เหมือนกัน ปี 63 37 นะครับ แล้วก็ปี 64 เนี่ยอยู่ที่ 35 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ROE ของบริษัทเนี่ยมีอยู่ในระดับค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็คือ 30 บวกเลย ตรงนี้ครับ ก็ เหตุผลเนี่ยมันมีนะครับ ที่เหตุผลมัน ROE สูงเนี่ยก็ เพราะว่าหุ้นตัวเนี้ยที่จริงค่อนข้างจ่ายปันผลออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็คือหมายถึงว่าทำกำไรได้เท่าไหร่เนี่ยก็คือจะจ่ายปันผลออกมาเกือบ 100% เลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะว่าเขาคำนวณ payout ratio กันยังไง แต่ว่าก่อนที่จะถึงหัวข้อนะผมขออธิบายตัวหนี้สินก่อน หนี้สินของตัวบริษัทเนี่ย อันนี้ลองเลื่อนลงไปดูนะครับ ถ้าดูแบบคร่าวๆเนี่ย ดูนะครับในตัวหนี้สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,600 ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 1,200 นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยอาจมองแค่นี้อาจจะตกใจแล้วว่าเอ้ยหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับอาจจะมากกว่า2เลยด้วย แต่อันนี้ถ้าเราลองไปเปิดดูในงบจริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นหนี้สินที่ไม่มีภาระดอกเบี้ยนะครับอาจจะเป็นหนี้สินในส่วนของที่เป็นเจ้าหนี้การค้านะครับหรือว่าสัญญาเช่าหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลงไปเจาะดูอีกทีเนาะ ทีนี้แต่ว่าผมอยากให้ดูไปตรงที่ปีไตรมาส2นะครับปี65นะครับตรงในส่วนของหนี้สินเนี่ยหนี้สินรวมเนี่ยอยู่ที่ 1,600 ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 1,140 นะครับ ตรงเนี้ยถ้ามองเผินๆเนี่ยก็อาจจะมองว่า DE เนี่ยก็คือตัวหนี้สินรวมตัว debt นะครับหารด้วยตัว equity เนี่ยหรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ย ตัวหนี้สินเนี่ยมันมากกว่าส่วนของผู้ถือหุ้นอย่างเงี้ยเวลาหา DE ratio เนี่ยก็คือยังมากกว่า1ถูกต้องไหมครับ ทีเนี้ยผมก็อยากให้ลอง ไปดูที่ตัวงบการเงินล่าสุดนะครับคลิกตรงขวาบนนี้นะ เราจะไปดูกันนะครับว่าตัวหนี้สินที่บริษัทมีเนี่ยDE ratio ของเขาเนี่ยในส่วนของที่มีภาระดอกเบี้ยเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ก็ดูตรงที่งบแสดงฐานะการเงินนะครับตรงนี้ก็จะเป็นงบดุลของบริษัทเนาะก็คือจะบอกว่าบริษัทมีสินทรัพย์เท่าไหร่หนี้สินเท่าไหร่ ส่วนของผู้ถือหุ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีอะไรบ้าง ทีนี้เราจะเลื่อนลงไปดูในส่วนของหนี้สินก่อนนะครับนี่ครับก็หนี้สิน ผมซูมก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเคหนี้สินเนี่ยเขาก็จะไล่ลงมานะครับเป็นหนี้สินหมุนเวียน กับหนี้สินไม่หมุนเวียน ในส่วนของหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยเขาก็จะคือหมายถึงว่าเป็นหนี้สินที่จะต้องชำระนะครับถึงกำหนดชำระภายใน1ปี ส่วนหนี้สินไม่หมุนเวียนเนี่ยก็คือเกินจาก1ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็เขาก็จะเรียงบรรทัดลงมาด้วยเนาะก็คือจากบรรทัดบนเนี่ยก็คือหนี้สินส่วนที่ จะต้องรีบชำระนะครับเร็วที่สุดเนาะส่วนไหลลงมาข้างล่างเนี่ยก็คือยิ่งไม่ต้องรีบชำระมากก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะเลื่อนลงมาดูนะครับก็ขั้นแรกนะครับผมก็จะเลื่อนไปดูก่อนว่าหนี้สินเนี่ยของเขามีอยู่ประมาณ 1,600 นะครับ แล้วผมก็จะมาหักออกกับในส่วนของที่ไม่มีภาระดอกเบี้ยเนาะที่เรามั่นใจจริงๆอะว่า บรรทัดนั้นอะคือมันเป็นหนี้สินที่ไม่มีภาระดอกเบี้ย ซึ่งตัวแรกเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นเจ้าหนี้การค้านะครับก็คือบรรทัดนี้ เป็น530นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวหนี้สินรวมมี 1,600 นะครับ 1,650 ลบด้วยเจ้าหนี้การค้าอีกประมาณ500กว่าเนี่ยก็จะเหลือหนี้สินอยู่ประมาณ 1,100 นะครับ ผมก็จะเลื่อนลงมาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นด้านล่างนะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นด้านล่างเนี่ยคือ 1,140 นะครับอย่างเงี้ย ก็คือหนี้สินกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะพอๆกันแล้วนะครับ คือผมจะแปลงไอ้ตัวหนี้สินรวมเนี่ยที่ 1,600 กว่าเนี่ยลบส่วนที่ไม่มีภาระดอกเบี้ยเนี่ย ออกไปนะครับ ทีเนี้ยถ้ามันอยู่ในระดับสัดส่วนที่ประมาณน้อยกว่า 1 หรือว่าประมาณ 1 อย่างเงี้ยผมก็ จะ ข้ามในหัวข้อนี้ไปเลยนะครับ ก็คือมองว่าหุ้นตัวเนี้ยลงทุนได้ในส่วนของหนี้สินเนี่ยไม่ได้แบบเป็นความเสี่ยงอะไรมากแล้วนะครับ ก็ถือว่าตัว F Smart เนี่ยมีโครงสร้างหนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ ก็คือไม่ได้กู้มาเยอะนะครับ ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับก็จะไปดูในส่วน ตัว ROE นะครับที่สูงต่อเนื่องหรือเปล่านะครับโอเค อันนี้เมื่อกี้เผลอดูไปแล้วแหละ ก็คือกลับไปที่ผลประกอบการนะครับ ตรงตารางตรงนี้เนาะ ก็เลื่อนลงมานะครับ ดูในส่วนของ ROE จะเห็นได้ว่า 45 45 นะครับ 37 แล้วก็ 35 นะครับ ตัวเนี้ยถ้าผมเดานะครับ ก็คือตัวกำไรสุทธิของเขาเนี่ยค่อนข้างจะตกลงนะครับ เห็นไหมครับว่าปี 61 62 เนี่ย ก็คือ 580 ล้านนะครับ ก็จะมี ROE ที่ประมาณ 45 เท่า แต่พอมาในปี63 แล้วก็ 64 เนี่ยจะเหลือแค่ประมาณ 460 แล้วก็ 400 ล้านนะครับ ROE ก็เลยตกลงมาเนาะ เพราะว่าตัว Return เนี่ยหรือว่ากำไรสุทธิของบริษัทเนี่ย ตกลงมานะครับ แต่ผมมองว่า ROE ระดับเนี้ยคือมากกว่า 15 มากกว่า 20 เท่าเนี่ย คือมันจะตกบ้างเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็คือโอเค ผมมองว่า มันโอเคอยู่นะครับ ก็คือ ROE ในระดับที่สูงพอนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว payout ratio นะครับ ก็คือในส่วนของหัวข้อที่ 3 ที่ผมได้เคยอธิบายไปเนาะว่า ถ้าหุ้นที่ ROE สูงเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายแล้ว payout ratio ออกมาเยอะเนี่ย ก็คือจ่ายปันผลออกมาเยอะเนี่ย ตัวเลข ROE นี่แค่ไม่มีผลอะไรเลยเนาะ ก็คือหมายถึงว่าไม่ได้มีผลต่อคนที่เข้ามาซื้อหุ้นใหม่เลย เพราะว่า ROE เนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับการเจริญเติบโตนะครับของบริษัท ไม่ใช่การเจริญเติบโต หมายถึงว่าการเติบโตของกำไรของบริษัทนะครับ ยิ่งถ้า payout ratio ต่ำๆเนาะ ก็คือบริษัทเนี่ยเก็บเงินไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ย เวลาที่เขากำไรปุ๊บเนี่ย แล้วเขาเก็บเงินไว้เยอะเนี่ย แล้วเขายังสามารถรักษา ROE ที่ระดับสูงไว้ได้เนี่ย มันหมายความว่าบริษัทนั้นนะครับ สามารถทำเอาเงินส่วนที่กำไรที่ได้มาแต่ละปีเนี่ยเอาไปเติบโตได้นะครับ ถ้าอธิบายให้ละเอียดเนี่ยก็คือเวลาที่บริษัทเนี่ย ทำกำไรมาได้นะครับ มันจะเป็นตัว return เนาะ ก็คือตัว R แหละ แล้วทีเนี้ยพอตัว return ที่มันสูงขึ้นเนี่ย ของแต่ละปีเนี่ยมันจะถูกทดลงไปอยู่ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ถ้าเขาไม่ปันผลออกมาเนี่ยตัว equity เนี่ยตัวหารเนี่ยมันจะบวมขึ้นนะครับ แล้วพอตัวหารมันบวมขึ้นเนี่ย ถ้าเขายังไม่สามารถเพิ่มตัวข้างบนนะครับ ตัว return ขึ้นมาในสัดส่วนที่พอๆกับตัวที่เพิ่มเข้าไปได้เนี่ย อย่างเงี้ย ROE ที่เข้าไปเฉลี่ยกับของค่าเดิมครับ มันจะตกลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเขายังเก็บเงินส่วนที่เป็นกำไรสุทธิเนี่ยเก็บไว้เยอะๆนะครับ แล้วยังคงรักษา ROE ที่ระดับเดิมเนี่ย แปลว่าการเติบโตของเขาเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกับระดับของ ROE ตัวนั้นเลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะลองพาไปดูนะครับตัว payout ratio payout ratio เนี่ยผมจะดูยังไงครับ ก็ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะเปิด 2 เว็บแล้วกันนะครับ ก็คือตัว Siamchart นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดเข้ามาดูที่ลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อหุ้นตรงด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า F Smart เนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อหุ้นตัวอื่นได้นะครับ อาจจะเป็น Com7 หรือว่า CPO อะไรอย่างนี้แล้วแต่เลยนะครับ ก็คือพอพิมพ์เข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะขึ้นหน้าต่างมาประมาณนี้ครับ อันนี้ผมซูมให้เนาะ ตรงนี้ครับผมชอบเป็นมีตรงที่เขาแจกแจงนะครับว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยปันผลออกมาเนี่ยมันจะบอกเป็นวันที่เลยนะครับ แล้วก็ปันผลกี่บาทนะครับ ให้มองโฟกัสที่ 2 ช่องนี้นะครับ 2 ช่องทางซ้ายเนาะ ส่วนช่องที่3เนี่ยราคาปิดกับตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเหวี่ยงได้ไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ ดูแค่ช่องที่วันที่กับปันผลนะครับ ก็คือเขาจะไล่ลงมาครับตั้งแต่ปี 2015 เลยครับหุ้น F Smart จ่าย 0.2 บาท ตอนเดือน 4 นะครับ แล้วก็ จ่ายอีกผมซูมให้ดีกว่า จ่ายอีก 0.13 บาทนะครับ ตอนเดือน 8 ในปี 2015 เนาะ ปี 2016 จ่าย 2 รอบ ก็คือจ่าย 0.15 บาทกับ 0.17 บาทนะครับ ก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ผมก็จะมองเทียบนะครับ กับตัวทางขวาแล้วกันนะครับ ผมเปิด 2 จอแล้วกันนะครับ โอเค ทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นเงินปันผลนะครับ ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นตัว กำไรสุทธินะครับ ให้มองไปที่ตัวกำไรต่อหุ้นนะครับ ตรงนี้ ทีเนี้ย มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นปีคริสตศักราชนะครับ ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตัวพศนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปี 61เนี่ย มันน่าจะเป็นปี 2018 นะครับ ก็เราไปดูที่กำไรต่อหุ้นตรงนี้นะครับ ใช่ไหม 61 ลบ 543ใช่ครับ ปี 2018 เนาะ ก็ไปดูนะครับที่ปี 2018 โอเค F Smart จ่ายปันผล 2 รอบนะครับ ก็คือตอนเดือน 3 กับเดือน 8 จ่ายมารอบละ 0.3 บาทต่อหุ้น ก็คือประมาณ 0.6 บาทนั่นเอง เนี่ยดูนะครับกำไรที่บริษัททำได้เนี่ย 0.74 บาท จ่ายปันผลออกมา 0.6 บาท เวลาเขาคำนวณ payout ratio เนี่ย เขาก็จะเอา 0.6 ตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วย 0.74 แล้วก็คูณ 100 นะครับ ก็คือเนี่ยปันผลออกมาเกือบทั้งหมดที่บริษัททำได้เลยนะครับ ไปดูปี 2019 ต่อนะครับ ปี 2019 จ่าย 2 รอบเหมือนกัน จ่ายรอบละ 0.32 2 รอบก็ 0.64 ถูกไหมครับ โดยที่กำไรที่บริษัททำได้เนี่ยปีนั้นเนี่ยอยู่ที่ 0.75 บาทนะครับ เห็นไหมว่าจ่ายปันผลออกมาค่อนข้างเยอะอีกแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ในปี 63 นะครับ หรือว่าปี 2020 เนี่ย ก็คือบริษัททำได้ 0.64 บาทนะครับ2ครั้งนี้บวกกัน แต่ว่ากำไรต่อหุ้นของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ 0.6 บาท 0.615 นะครับ จะเห็นได้ว่า ทำกำไร 0.61 แต่จ่ายออกมา 0.64 แบบเนี้ยแปลว่า payout ratio เนี่ยมากกว่า 100% เลยนะครับ ก็คือจ่ายปันผลมามากกว่าที่บริษัททำกำไรได้ ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับ ก็เป็นไปได้ครับ ก็คือบางครั้งเนี่ยบริษัทเนี่ยเขามีเงินสดเก็บไว้นะครับ ก็สามารถปันผลในส่วนของตรงนั้นเนี่ยออกมาได้นะครับ ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปันผลออกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตรงนี้ บางทีเนี่ยผมเคยเห็นแบบ ถ้าแบบแย่ๆจริงๆเนาะก็คือแบบทำกำไรไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่า มีกู้เงินนะครับ มาเพื่อเงินจ่ายเงินปันผลแบบเนี้ย ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ เพราะว่า ลองคิดดูนะครับเขากู้เงินมาเนาะแล้วก็จ่ายคืนผู้ถือหุ้น แล้วคนที่ถือหุ้นอยู่อ่ะ มันน่ากลัวตรงที่ทำไมเขาถึงต้องกู้เงินมา แล้วก็จ่ายคืนปันผลมันแลไม่สมเหตุสมผลเนาะเพราะว่าจ่ายออกมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมูลค่าหุ้นเนี่ยมันก็จะตกลงเนาะ แล้วก็แถมยังทำให้หุ้นตัวนั้นเนี่ยแย่ตรงที่มันมีหนี้สินเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ ทำให้ผู้ถือหุ้นที่เป็นแนวแบบว่าถือหุ้นระยะยาวจริงๆอ่ะ มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับต้องไปดูเหตุผลทีนะครับ ว่าทำไมเขาถึงกู้มาจ่ายอันนั้น ก็อาจจะเป็นเคสที่แบบค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับ กลับมาที่ตัว F Smart ต่อนะครับ ในปี 64 นะครับ ลองไปดูปี 64 64 ก็คือปี 2021 นะครับ กำไรที่บริษัททำได้เนี่ยอยู่ที่ 0.53 นะครับ แต่ว่าปันผลออกมาเนี่ยก็คือ2บรรทัดนี้บวกกันเป็น 0.56 นะครับ ก็อันนี้ กำไร 0.53 ปันผล 0.56 เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือปันผล มากกว่ากำไรที่บริษัททำได้อีกแล้วนะครับ ทีนี้พอมาใน ปีล่าสุดอันนี้ก็คือยังไม่เต็ม quarter เนาะยังอยู่แค่ถึงแค่ไตรมาส2นะครับ ปี 65โอเค ก็ปีนี้นะครับจ่ายปันผลไป2รอบละ 0.4 บาท ผมอยากให้สังเกตตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงที่ถ้าสังเกตดูแล้วอ่ะตรงตั้งแต่ปี 2017 ลงมาเนี่ย ก็คือจ่ายประมาณ 0.5 0.6 ต่อปีนะครับ 0.64 ต่อปี เนาะก็คือเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ 0.64 ต่อปี เนาะแต่ว่าพอมาในปี 2021 เนี่ย จาก 0.64 เนี่ยเหลือแค่ 0.56 นะครับ ก็คือเริ่มลดลง แล้วก็ลดลงมาเหลือ 0.4 ก็ซ้ำ ตรงนี้ครับก็เข้าใจได้นะครับว่าตัวบริษัทเนี่ย มันเกิดสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ตัวกำไรสุทธิของบริษัทเนี่ย ตกลง หมายถึงว่าค่ามันลดลงเนาะก็แน่นอนครับ อาจจะทำให้บริษัทเนี่ยปันผลน้อยลงนะครับ แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยเขามีเอาเงินสดของเขาเนี่ยไปซื้อหุ้นคืนด้วยเนาะเพราะว่าราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมานั้นก็ ราคาลงไปอยู่ในช่วง 6 หรือ 8 บาทนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเขาเห็นว่ามันถูกเขาก็ทำการซื้อหุ้นคืนได้นะครับ หลักๆนะครับในเรื่องของ ROE ก็ ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขอทวนเนาะ ในส่วนของ ROE นะครับที่สูงเนี่ยก็ต้องระวัง 3 เรื่องนะครับ ก็คือข้อแรกเนาะ ROE ที่สูงเนี่ยเกิดจากหนี้สินที่สูงเกินไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็ข้อที่2เนี่ย ROE ที่สูงเนี่ยเป็นการสูงแบบต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ก็คืออยู่ในระดับมากกว่า 15 หรือว่า 20%ขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลาประมาณมากกว่า 3-5 ปีนะครับ มากกว่านี้ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ย ตัว ROE ที่สูงเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ถ้าหุ้นตัวนั้นเนี่ยเขา payout ratio เนี่ยหรือว่าจ่ายปันผลออกมาเกือบทั้งหมดนะครับ ยิ่งถ้าหุ้น ROE สูงอ่ะแล้ว payout ratio น้อยๆเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างจะดีมากกว่านะครับ เพราะว่า กำไรที่บริษัททำได้เนี่ยเขาเอาไปเติบโตได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แต่ก็ต้องระวังอีกทีนะครับ ว่าไม่ใช่ว่าหุ้นมัน ROE สูง payout ratio น้อย แต่ว่าราคาหุ้นค่อนข้างสูงเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องนะครับ ผมอยากให้อันนี้เป็นเรื่องของ ROE อย่างเดียว แต่ก็ไม่ใช่ว่า ทำแค่นี้เราซื้อหุ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ลงทุนได้เลยเนาะ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันมีหลายหลายมุมนะครับ หลายแง่มุมนะครับ จะต้องดูให้ครบนะครับ อันนี้ผมแค่มานำเสนอในแง่มุมของตัว ROE เท่านั้นนะครับ ก็ น่าจะครบแล้วครับ วันนี้ก็ สำหรับคนไหนนะครับที่ยังสงสัยนะครับ หรือว่ามีปัญหาเนี่ยก็สอบถามเข้ามาครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำเป็นคลิปตอบมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเห็นว่าน่าจะอธิบายได้เข้าใจมากกว่าเป็นเสียงเฉยๆนะครับ ก็วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ